พอเขาหาไม่เจอเนี่ยเขาเสิร์ชหาไง แล้วเขาไปเจอที่ลิศเคยถ่ายพี่นก
อ๋อเขาเลยถาม
เขาก็เลยมาถามว่าร้านนี้ย้ายไปไหนแล้ว
อันนี้เดินมาเจอพี่นกหรือว่าหรือว่าเดินมาหาเลย
เดินมาบังเอิญเจอลิศหาพี่อยู่นะ
จ้าจ้า
ลิศเข้าไปหาในซอยวัดมะกอกอ่ะไม่เจอ
จ้าพอดีพ่อไม่มีคนดูไงนกก็เลยต้องกลับบ้านเร็ว
เพื่อนๆคะวันนี้ลิศเจอร้านที่เพื่อนๆตามหากันนะคะ ร้านนกเนื้อทอดที่เคยขายอยู่ตรงหน้าเซเว่นปากซอยวัดมะกอกหรือว่าอ่าราชวิถีสิบแปดอะค่ะ เมื่อก่อนพี่นกจะขายอยู่ตรงหน้าเซเว่นตรงนี้นะคะ ปากซอยราชวิถีสิบแปดค่ะ ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ อยู่เยื้องๆกันกับ โรงพยาบาลเด็กกับโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ แล้วก็อนุสาวรีย์ชัยจะอยู่ตรงนี้นะคะ หากท่านไหนเคยทานแล้วจำได้ก็สามารถตามมาที่นี่ได้ค่ะ วัดมะกอกวัดอภัยทยารามนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกันกับ โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเด็กอะค่ะ ท่านไหนที่มาอนุสาวรีย์ชัยแล้วเคยได้ทานร้านเนื้อทอดร้านนี้นะคะ แล้วติดใจกลับมาหาอีกทีไม่เจอนะคะ ตอนนี้พี่นกนะย้ายมานะคะ อยู่ตรงอ่า
ราชวิถีสิบห้า
ราชวิถีสิบห้าหรือว่าตลาดตลาดนัดซอยโยธีค่ะ
ซอยโยธี
เป็นตลาดเช้านะคะ ตลาดเนี้ยลิศเคยพาเพื่อนๆมาบ่อยมาบ่อยค่ะ เดินเข้ามานะคะ ราชวิถีสิบห้าเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะนะคะ ตรงข้ามกันเดินเข้าซอยมาประมาณสองร้อยเมตรนะคะ ถ้าหากเห็นเซเว่นเนี่ยอ่าเซเว่นนะคะ แล้วก็จะเป็นประตูทางเนี้ย จะเจอร้านพี่นกนะคะ เนี่ยบังเอิญมากเลยที่เจอ
หน้าหน้าแฟลตเก้าเจ็ด
หน้าแฟลตเก้าสิบเจ็ดนะคะ
ค่ะ
พี่นกขายอยู่ที่นี่ เดี๋ยวลิศให้ดูเนื้อทอดร้านพี่นกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครสายเนื้อมาร้านนี้ไม่ผิดหวังค่ะ
ย้ายมาที่นี่แล้วค่ะย้ายมาตั้งแต่
มีตอนนี้มีหมูด้วยไหมคะพี่นก
มีค่ะมีค่ะแต่วันนี้หมดแล้ว มีมีเหมือนเดิมค่ะมีเหมือนเดิมแต่ว่า
มีเหมือนเดิมนะคะ ที่เคยทานอยู่ที่ตรงที่เก่าอะนะคะ ตรงหน้าเซเว่นน่ะ จะเป็นข้าวเหนียวแบบจับเป็นถุงๆแบบนี้ก็มีนะคะ แบบนี้พี่นกขายยังไงอะคะ
เอ่อตอนนี้ชุดละสี่สิบบาทจ้า
ชุดละสี่สิบมีหมูฝอยเนื้อสวรรค์เนื้อทอดนะคะ
ตอนนี้ชุดนี้
หมูทอดอะไรพวกนี้
ค่ะ หมูสวรรค์
หมูสวรรค์
จ้ะหมูสวรรค์เนื้อแล้วก็เนื้อเค็มทอดแล้วก็เนื้อ
ราคาขายยังไงอะคะ
ราคาเอ่อโลละแปดร้อยค่ะ
โลละแปดร้อยเผื่อ
แต่ลดยี่สิบบาทเหลือเจ็ดร้อยแปดสิบ
เหลือเจ็ดร้อยแปดสิบเผื่อท่านไหนอยากทานโทรมาสั่งเอาไว้ก็ได้
ค่ะ
ให้จับเป็นชุดข้าวเหนียวก็ได้นะคะ
ได้ค่ะได้
พี่นกเบอร์ลิศอ่านเบอร์เลยนะ
เอ่อศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
หกหกแปดห้า
หกหกแปดห้า
จ้ะ
ศูนย์แปดสาม เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่หกหกแปดห้า
หกหกแปดห้า เผื่อท่านไหนอยากทานโทรมาสั่งเอาไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อเอาไปจับขายต่อก็ได้
จ้ะ รับจัดออเดอร์เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
รับจัดออเดอร์เหมือนเดิม อันนี้ก็มีออเดอร์อยู่ใช่ไหมคะเนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นชุดๆนะคะ
ใช่ใช่ค่ะยังมีออเดอร์อยู่
เป็นถุงๆ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่นกจัดจัดออเดอร์เหมือนเดิม แต่พี่นกขายระยะสั้นขึ้น
ขายตอนช่วงเช้า ตลาดนี้เป็นตลาดเช้าค่ะเพื่อนๆ
จ้ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาก็ให้สั่งล่วงหน้า เพราะพี่นกทำของที่บ้านจะส่งให้จนถึงสองทุ่มครึ่ง
สั่งล่วงหน้าเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวพี่นกส่งให้ นัดนัดมาก็ได้นัดมารับตรงไหนอะไรสะดวกตรงไหนนะคะ
ค่ะ
พี่นกทำอยู่ที่บ้านถึงสองทุ่มครึ่งเลย
จ้าจ้า
เพราะตอนนี้คุณพ่อเขาป่วย
จ้า อยู่ อยู่ที่บ้านก็อยู่ที่ประชาสงเคราะห์ซอยสาม
อ๋อ ประชาสงเคราะห์ตรงแถวดินแดงเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บ้านอยู่แถวประชาสงเคราะห์ดินแดงค่ะ ตอนนี้คุณพ่อพี่นกป่วยด้วยนะคะพี่นกก็ดูแลคุณพ่อด้วยที่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตลาดเนี้ยจะวายประมาณสักเก้าโมง
สิบโมงสิบโมง
สิบโมงอ่ะพี่นกอยู่ที่นี่ถึงประมาณสิบโมงเช้า
สิบโมง
เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงคะ
เริ่มขายตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะ
ตีห้าครึ่งถึงสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
หยุดวันจันทร์
ค่ะแล้วหลังสิบโมงเช้าพี่นกไปขายที่ประชาสงเคราะห์ซอยสาม
หลังสิบโมงเช้าไปประชาสงเคราะห์ซอยสามเป็น
ค่ะจนถึงสองทุ่มครึ่ง
เป็นตลาดหรือเปล่าคะ หรือว่า
ไม่ค่ะเอ่อรับออเดอร์รับออเดอร์
อ๋อรับออเดอร์ประชาสงเคราะห์ซอยสาม
เพราะพี่นกก็ต้องดูพ่อไปด้วย
อืม เพื่อนๆโทรสอบถามได้ สะดวกแถวดินแดง แถวประชาสงเคราะห์ก็ที่นั่น
ได้ค่ะได้
หรือว่าตอนเช้าเนี่ยมาอนุสาวรีย์ชัยที่ถึงร้านเนื้อทอดเจ้าอร่อยนะคะ เจ้าเก่าดั้งเดิมเนี่ย ก็เดินเข้ามาในซอยราชวิถีสิบห้า ของกินเยอะมาก ซอยนี้นะคะ จะทะลุออกไปเนี่ย เป็นอ่าคณะทันตกรรมนะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เลี้ยวขวาออกไปซอยเขาเรียกซอยโยธีค่ะเพื่อนๆ จะเป็นอ่าตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามา ซอยนี้ลิศเคยพาเดินนะคะ เข้าทั้งซอยเลยเดินทะลุออกรามานะคะ เดินมาจาก บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยอะค่ะ เข้าซอยโยธีนะคะ ก็เดินมาสักประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย ก็จะเจอทางเข้าทางนี้นะคะ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่เขาตัดผ่านนะคะ ท่านไหนมาใช้เป็นซอยลัดได้นะคะ ออกราชวิถี ขวามือก็จะไปอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นแยกตึกชัยค่ะเพื่อนๆ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ ถ้าอยากได้ติดมันก็ได้นะคะ อ่า เลือกได้เลยค่ะ
ได้เหมือนเดิม
เนื้อฉ่ำๆนุ่มๆ
แล้วฉ่ำๆนุ่มๆเหมือนเดิม
ถ้าเป็นหมูนี่ราคาเดียวกันไหม
จ้าจ้าจ้า
เอ้ยเอากะเอาเนื้อ
จ้า เอาเป็นเนื้อเนื้อ มาแถมให้
อ่า แถมให้ด้วย
จะเป็นห้าสิบบาท
พี่นก ถ้าเป็นหมูนี่ราคาเท่าไหร่คะ
จ้า ราคาขีดละหกสิบจ้ะโลละหกร้อย
อ่า ราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ
จ้าตอนนี้ราคาขยับขึ้นนิดนึง ห้าสิบบาท ดีใจพี่นกก็ดีใจอ่ะ
ลิศเดินเข้าไปหาพี่นกเพราะว่าตอนแรกๆที่ไม่เห็นพี่นกขายที่หน้าเซเว่นน่ะ
ขอบคุณนะคะ
เห็นเข้าไปขายในตรงวัดมะกอกเข้าซอยไปหน่อยนึง
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนหลังพอคนถามว่ายังอยู่ขายอยู่ตรงไหนไหมลิศเดินเข้าไปวัดมะกอกไม่เจอละ
ก็ไม่เจอแล้วใช่ไหมคะใช่ใช่
<laughs> ยังว่าเอ๊ะไปไหนนะจะไปหาที่ไหนได้เนี่ย <laughs> วัน
พอดีดูพ่ออยู่พอดีดูพ่ออยู่
ลิศวันนี้เดินเข้ามานะคะจะจะทะลุออกไปเนี่ยมาตลาดค่ะมาซื้อพวกผักกันนะคะแล้วเดินมาทางนี้เจอพอดีเลย มีทั้งหมูหมูมีทั้งเนื้อนะคะอ่าสามชั้นก็มีนะคะ ก็ฝากร้านพี่นกด้วยค่ะเพื่อนๆอยากมาทานเองนะคะมาหาหมอมาโรงพยาบาลแถวย่านอนุสาวรีย์ชัยเดินเข้าซอยราชวิถีสิบห้ามานะคะตรงนี้ช่วงเช้าของกินทั้งซอยเลยนะเขาเรียกตลาดนัดซอยโยธีนะคะ
ใช่ใช่
บางคนก็เรียกตลาดสายหยุดนะเพราะว่ามันเป็นตลาดเช้าเขาก็เรียกสายหยุดกันทั้งประเทศนะคะตลาดช่วงเช้าอ่ะก็เดินเข้ามาบรรยากาศร่มรื่นนะเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นข้างๆกับ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะถ้าเราเดินมาทางโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนเนี่ยจากถนนราชวิถีนะคะแป๊บเดียวเราก็จะเจอซอยราชวิถีสิบห้าแล้วเข้ามานะคะทะลุออกไปท้ายซอยหัวหัวซอยท้ายซอยประมาณสามร้อยเมตรค่ะเพื่อนๆเดินเที่ยวเดินหาของกินนะคะ
เจอ
ผักผลไม้มีนะคะกาแฟ อ่าพวกอาหารสดนะคะแล้วก็พวกเกาเหลาข้าวมันไก่มีหมดเลยนะในซอยนี้ซอยนี้ก็จะขายทุกวันหยุดอ่าขายหยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะช่วงเวลาประมาณตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงสักสิบโมงเนี่ยตอนนี้ก็จะเริ่มวายนะคะ เอาละค่ะฝากร้านพี่นกด้วยวันนี้ลิศขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่ตามไปซื้ออ่าของกินนะคะร้านที่ลิศรีวิวนะลิศขอบคุณมากๆเลยได้กลับไปอีกรอบนึงนะคะร้านค้าบอกเนี่ยลิศดีใจมากเลยนะคะขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณทุกคอมเมนต์และกำลังใจค่ะเราก็เหมือนกับได้ช่วยหมุนหมุนเศรษฐกิจกันนะคะบางคนมีกำลังทรัพย์แต่ว่าไม่รู้จะไปหาที่กินอะไรที่ไหนนะคะ ก็สามารถตามมาซื้อได้นะคะหรือว่าท่านไหนเนี่ยมาแถวนี้แล้วอยากกินก็มาได้เลยนะคะลุยเลยนะคะซอยนี้ทั้งซอยเลยสามารถมาอุดหนุนกันได้ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะพี่นกขอบคุณมากนะคะขอให้มีออเดอร์เยอะๆนะ
มานี่เลยค่ะมานี่เลยค่ะ มานี่เลยมานี่เลย
พี่นกค่ะลิศไม่ทานเนื้อ
มานี่เลย หนูทานเนื้อป่ะ
ไม่ทานไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่เอาไม่เอาค่ะพี่นก
อ่ะงั้นหนูเอาหมูฝอย นี่นี่นี่กันพี่นกฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูอุดหนุนพี่นกดีกว่าไม่เอานานๆเจอกันที
ไม่เอาไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะฝากฝากค่ะขอบคุณนะคะ
เออพี่นกขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูอุดหนุนพี่นกไม่เอาไม่ทาน
ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากฝาก
ไม่ยอมละโอเคโอเคขายของก่อนนะ
เอาเลยค่ะค่ะ อันนี้ชุดละสี่สิบจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นดีใจจังเลยเจอ
พี่นกรับตังค์ลิเถอะนะ
งั้นเอาแค่สี่สิบบาทพอค่ะ
มันไม่สบายใจอ่ะ <laughs> นะไม่เป็นไรเราช่วยกันค่ะฤทธิ์ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วขอบคุณมากค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณพ่อแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณมากมากเลย
ขอถ่าย
ลูกค้าบางคนเขายังไม่รู้ไง
ใช่เขาไม่รู้ค่ะเขา
เขาไม่รู้จริงๆอ๋อ
เขาเขาเห็นฤทธิ์เคยรีวิวไว้เขาก็ยังไปถามอยู่นะคะ
จ้าจ้า
เขาไปเจอเขาเหมือนกับว่าเขาหาร้านพี่นกอ่ะเขาก็เลยไป search
หาไม่เจอหาไม่เจอใช่ลูกค้าหลายคนน่ะนอกจากเขาจะเดินมาที่เนี่ยเขาจะเจอนกไง
พอเขาหาไม่เจอเนี่ยเขา search หาไง แล้วเขาไปเจอที่ฤทธิ์เคยถ่ายพี่นก
อ๋อเขาเลยถาม
เขาก็เลยมาถามว่าร้านนี้ย้ายไปไหนแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้จะตอบยังไงตอบไม่ถูกอ่ะมา
อ๋ออ๋อนี่ก็ตอบไม่ถูกใช่ไหม
เดินไปหาไม่เจอไง เดินไปแล้วหาไม่เจอ
โอเคตอนนี้เจอแล้วช่วยตอบให้หน่อยนะ
ก็ยังยังคอมเมนต์ไว้เลยค่ะว่า ถ้าใครเจอร้านพี่นกเนี่ยให้มาบอกด้วย
เบอร์
ให้มาคอมเมนต์ด้วย
อ่า นะเบอร์เบอร์เบอร์โทรเบอร์ใหม่ของพี่นกอะค่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนนะ
จ้าจ้าศูนย์แปดสามใช้เบอร์เดียวใช้เบอร์นี้เบอร์เดียว